ไปชันสูตรศพเนี่ย
ผลเป็นยังไงครับ เจออะไรไหม
ไม่เจอเลยค่ะ คือผลการชันสูตรพลิกศพเนี่ย ไม่พบสาเหตุการตายที่ชัดเจนเลย
ฮะ ไม่เจอเลยเหรอครับ
ค่ะ ไม่พบสารพิษตกค้างในร่างกาย ไม่พบบาดแผล ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ หรือความผิดปกติร้ายแรงในอวัยวะภายในเลย
เหมือนกับแค่หลับไปเฉยๆ อย่างนั้นเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งการที่ไม่เจออะไรเลยเนี่ย บางทีมันน่ากลัวกว่าการเจอหลักฐานบางอย่างเสียอีกนะคะ
จริงครับ แล้วเรื่องแคปซูลที่บอกว่าให้กลืนตอน 18.30 นล่ะครับ อันนั้นพอจะสืบได้ไหมว่าเป็นยาอะไรหรือสารอะไร
ก็ไม่เลยค่ะ ตำรวจพยายามสืบหาที่มาของแคปซูล สอบปากคำคนในกลุ่มผู้แสวงหาแสง ที่อาจจะเกี่ยวข้อง แต่ก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์เลย
อ้าว กลายเป็นว่าตันไปหมดเลยสิครับ
ใช่ค่ะ มันก็เลยทำให้เกิดทฤษฎีต่างๆ ขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลย
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็ตั้งแต่อาจจะเป็นยาพิษชนิดที่เครื่องมือในยุคนั้นยังตรวจจับไม่ได้ หรือว่าการทดลองทางจิตวิญญาณบางอย่างมันผิดพลาดไป
หรือบางคนก็อาจจะคิดไปถึงเรื่องมนุษย์ต่างดาวจริง